แต่แน่ๆสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆได้เจอทุกคนนะคะ คลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของท่านใดแปลว่านี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ วันนี้นะพี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะ มาดูกันพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณดวงของคุณในเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกิน3วัน5วัน7วันนี้ หลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรก่อนอื่นนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ มาดูกันเดี๋ยวพี่หมอจะสับไพ่เราก็เลือกไพ่ให้สดๆเห็นๆต่อหน้ากันไปเลยนะคะ มาดูว่าพี่ไพ่เนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ มาดูกันเดี๋ยวเปิดเลยนะคะ พี่หมอจะเลือกไพ่ทั้งหมด3ใบ บอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ เปิดให้เห็นกันแบบนี้ไปเลยนะคะ ไพ่ใบนี้4ถ้วยช่วงนี้คุณจะเหนื่อยเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาสิ่งใดอยู่นะคะ คุณจะผ่านไปได้ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาเจอเรื่องหนักอกหนักใจอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาสำหรับคุณ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วคุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณได้อย่างราบรื่นและสำเร็จดีแล้วก็ happy ending ในปัญหานั้นนะ จุดจบก็คือไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ จุดจบก็คือคุณจะ happy ending และแก้ไขได้แล้วก็ผ่านปัญหานั้นไปได้อย่างแน่นอนนะ ไพ่ The Sun เห็นปะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ คุณเนี่ยทำสิ่งใดมักจะสำเร็จมักจะมีโอกาสดีๆ มีความโชคดี มีเรื่องราวดีๆเข้ามาสำหรับคุณอยู่เสมอ บางสิ่งบางอย่างคุณไม่คาดฝันว่ามันจะเป็นไปได้ แต่มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะ สมมุติสำหรับเงินล้านไม่คาดฝันว่าจะได้ แต่ก็ได้มา งานใหญ่ๆไม่คาดฝันว่าจะดีลได้และสำเร็จก็จะสำเร็จ ความรักดีๆ คนดีที่ไม่คิดว่าจะเข้ามาหาเราก็จะเข้ามา จะมีเรื่องราวดีๆ มากมายเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนถ้าไพ่ The Sun ขึ้นนะคะ เป็นพลังงานที่ดีไพ่6ไม้เท้า การงานการลงทุนธุรกิจของคุณดีมากๆ ช่วงนี้หยิบจับทำอะไรเห็นเงินเห็นกำไรการงานกำลังเจริญรุ่งเรือง ถ้าใครทำงานในตำแหน่งในองค์กรก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน มีโอกาสดีๆเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณเรื่องงาน รอคอยงานใครตกงานสำเร็จ ใครกำลังวางแผนเรื่องธุรกิจการงานทำได้เลยทำแล้วก็จะเห็นผลเห็นกำไรแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณและเป็นพลังงานของคุณนะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และให้คุณโชคดีนะคะ และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ